เคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าวันหนึ่ง ยานบินที่ไม่สามารถอธิบายได้ ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าของเรา มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมาเยือนจากนอกโลก หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเข้าใจผิดของเราเอง เรื่องราวของ UFO หรือวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้นั้น เป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษ บางก็ว่าเป็นเรื่องเหลวไหล บางก็ว่าเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เรื่องราวเหล่านี้ก็ได้สร้างความตื่นเต้นและความสงสัยกับผู้คนทั่วโลกเสมอมา ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในเหตุการณ์ UFO Sightings ที่น่าขนลุกที่สุดในประวัติศาสตร์ เรามาทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามดวงดาวกันก่อนดีกว่า กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่ควบคุมจักรวาลของเรานั้น ซับซ้อนและน่าทึ่งอย่างยิ่ง ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์บอกเราว่าไม่มีอะไรสามารถเดินทางได้เร็วกว่าความเร็วแสง ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ความเร็วนี้ดูเหมือนจะเร็วมาก แต่เมื่อเทียบกับระยะทางอันไกลโพ้นในจักรวาลแล้ว มันกลับกลายเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ ลองจินตนาการถึงการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างออกไปเพียง 4 ปีแสง ซึ่งเป็นระยะทางที่แสงต้องใช้เวลา 4 ปีในการเดินทางมาถึงเรา หากเราสามารถสร้างยานอวกาศที่เดินทางด้วยความเร็วใกล้เคียงความเร็วแสงได้ มันก็ยังต้องใช้เวลาถึง 4 ปีในการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงนั้น และอีก 4 ปีในการส่งสัญญาณกลับมายังโลก นั่นหมายความว่ากว่าเราจะได้รับข่าวสารจากดาวเคราะห์ดวงนั้น ก็ต้องใช้เวลาถึง 8 ปี แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ซึ่งบอกเราว่ามวลสารสามารถบิดเบือนกาลอวกาศได้ เหมือนกับการวางลูกโบว์ลิ่งลงบนแผ่นยางที่ขึงตึง การบิดเบือนนี้เองที่เป็นสาเหตุของแรงโน้มถ่วง และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเดินทางข้ามดวงดาวที่เร็วกว่าแสง นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอแนวคิดต่างๆ เช่น รูหนอน Wormhole ซึ่งเป็นทางลัดในกาลอวกาศที่เชื่อมต่อ 2 จุดที่อยู่ห่างไกลกันเข้าด้วยกัน หรือ Warp Drive ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนที่บิดเบือนกาลอวกาศรอบๆ ยานอวกาศ ทำให้ยานสามารถเดินทางด้วยความเร็วเกินความเร็วแสง โดยไม่ละเมิดกฎของไอน์สไตน์ ถึงแม้ว่าแนวคิดเหล่านี้จะยังเป็นเพียงทฤษฎี ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นในการสำรวจจักรวาลอันกว้างใหญ่ อย่างไรก็ตาม การสร้างเทคโนโลยีที่สามารถควบคุมและใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้ได้นั้น ยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ในชีวิตประจำวัน เราอาจไม่ค่อยได้ตระหนักถึงความสำคัญของทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่จริงๆ แล้วมันมีบทบาทสำคัญในการทำงานของเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ยกตัวอย่างเช่น ระบบ GPS ที่เราใช้ในการนำทางนั้นจำเป็นต้องคำนึงถึงผลกระทบของทฤษฎีสัมพัทธภาพ เนื่องจากนาฬิกาบนดาวเทียม GPS ที่โคจรรอบโลกนั้น เดินเร็วกว่านาฬิกาบนพื้นโลกเล็กน้อย ด้วยเหตุของความเร็วและแรงโน้มถ่วง หากเราไม่ทำการแก้ไขความคลาดเคลื่อนนี้ ตำแหน่งที่เราได้รับจาก GPS ก็จะผิดพลาดไปหลายเมตร การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ยืนยันทฤษฎีสัมพัทธภาพ คือการทดลองของอาร์เธอร์ เอ็ดดิงตันในปี 1919 ซึ่งสังเกตการเบี่ยงเบนของแสงดาวที่โคจรผ่านใกล้ดวงอาทิตย์ การเบี่ยงเบนนี้เป็นไปตามที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ได้ทำนายไว้ และเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ ในอนาคตเราอาจได้เห็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมากขึ้น ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากทฤษฎีสัมพัทธภาพ ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชัน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่เลียนแบบกระบวนการที่เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัม ซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันอย่างมาก และในขณะที่เรากำลังพูดถึงอนาคต หนึ่งในคำถามที่น่าสนใจที่สุดคือ ถ้าเราสามารถเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ เราจะพบอะไรที่นั่น จะมีสิ่งมีชีวิตอื่นอาศัยอยู่หรือไม่ และถ้ามีพวกเขาจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู คำถามเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการสำรวจอวกาศอย่างต่อเนื่อง และเป็นแรงผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์พยายามทำความเข้าใจจักรวาลให้มากขึ้น เอาล่ะ หลังจากที่เราได้พูดถึงหลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามดวงดาวกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาเปิดแฟ้มลับ 5 เหตุการณ์ UFO Sightings ที่น่าขลุนคลุกที่สุดในประวัติศาสตร์กัน 1. เหตุการณ์ Roswell Roswell Incident ปี 1947 เหตุการณ์ Roswell ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ UFO Sightings ที่โด่งดังที่สุดในโลก เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม ปี 1947 ใกล้กับเมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ในช่วงแรกกองทัพอากาศสหรัฐ
ได้ออกมาแถลงการว่าพบซากจานบินที่ตก แต่ต่อมากลับเปลี่ยนคำพูด โดยอ้างว่าเป็นเพียงซากบอลลูนตรวจอากาศเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เรื่องราวนี้กลับกลายเป็นตำนาน เมื่อพยานหลายคนออกมาให้การว่าพวกเขาเห็นซากวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ และศพของสิ่งมีชีวิตต่างดาวถูกนำตัวไปตรวจสอบ มีทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกิดขึ้นรอบเหตุการณ์นี้ บางก็ว่ารัฐบาลสหรัฐพยายามปกปิดความจริงเกี่ยวกับการพบยานอวกาศต่างดาว บ้างก็ว่าเป็นการทดลองทางทหารลับๆที่ผิดพลาด ถึงแม้ว่ารัฐบาลสหรัฐจะพยายามอธิบายเหตุการณ์นี้ในหลายๆ ครั้ง แต่ความคลางแคลงใจและความสงสัยยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ และเหตุการณ์รอสเวลล์ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการปกปิดความจริงเกี่ยวกับ UFO 2. เหตุการณ์คดีแคชแลนดรัม ปี 1980 เหตุการณ์แคชแลนดรัมเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ปี 1980 ในรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เบ็ตตี้แคช วิกกี้แลนดรัม และหลานชายโคบี้แลนดรัมกำลังขับรถกลับบ้าน เมื่อพวกเขาพบกับวัตถุรูปร่างคล้ายเพชร ขนาดใหญ่ลอยอยู่บนท้องฟ้า วัตถุดังกล่าวเปล่งแสงจ้าและความร้อนออกมาอย่างรุนแรง เบ็ตตี้ วิกกี้ และโคบี้ต่างได้รับผลกระทบทางสุขภาพหลังจากเหตุการณ์นี้ พวกเขามีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ผิวหนังไหม้ ผมร่วง และอาการป่วยอื่น ๆ ที่คล้ายกับอาการที่เกิดจากการได้รับรังสี พวกเขาเชื่อว่าวัตถุที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นยานอวกาศต่างดาว และได้รับผลกระทบจากรังสีที่ยานปล่อยออกมา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามฟ้องร้องรัฐบาลสหรัฐเพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย แต่ศาลได้ตัดสินให้พวกเขาแพ้คดี เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เรื่องราวของเบ็ตตี้แคช วิกกี้แลนดรัม และโคบี้แลนดรัม ยังคงเป็นปริศนา และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ UFO Sightings ที่น่าขนลุกที่สุด 3. เหตุการณ์เรนเดนแชมฟอเรสต์ ปี 1980 เหตุการณ์เรนเดนแชมฟอเรสต์เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ปี 1980 ในป่าเรนเดนแชมใกล้กับฐานทัพอากาศวูดบริดจ์ในซัฟฟอร์กประเทศอังกฤษ ทหารอเมริกันหลายนายประจำการอยู่ที่ฐานทัพดังกล่าว ได้รายงานว่าพบเห็นวัตถุประหลาดลอยอยู่ในป่า วัตถุดังกล่าวมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม เปล่งแสงจ้า และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จิมเพนนิสตัน หนึ่งในทหารที่เข้าไปสำรวจวัตถุดังกล่าว อ้างว่าเขาได้สัมผัสกับยาน และได้รับข้อมูลบางอย่างเข้าไปในสมองของเขา ข้อมูลดังกล่าวเป็นชุดของรหัสไบนารี ซึ่งต่อมาถูกถอดรหัส และตีความว่าเป็นข้อความจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว รัฐบาลอังกฤษและสหรัฐได้พยายามลดความสำคัญของเหตุการณ์นี้ โดยอ้างว่าเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากแสงไฟจากประภาคาร หรือการเข้าใจผิดเกี่ยวกับดาวตก แต่ทหารหลายนายที่อยู่ในเหตุการณ์ยังคงยืนยันว่าพวกเขาเห็น UFO จริง ๆ และเหตุการณ์ Rendlesham Forest ยังคงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ UFO Sightings ที่มีการบันทึกไว้อย่างละเอียดที่สุด 4. เหตุการณ์การต่อสู้เหนือลอสแอนเจลิส ปี 1942 เหตุการณ์การต่อสู้เหนือลอสแอนเจลิสเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1942 ไม่กี่เดือนหลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ทำให้เกิดความหวาดระแวงเรื่องการโจมตีทางอากาศ กองทัพสหรัฐได้ตรวจพบวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ ปรากฏอยู่เหนือเมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย มีการสั่งระดมยิงปืนต่อสู้อากาศยานไปยังวัตถุดังกล่าว และเกิดการยิงต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงนานหลายชั่วโมง แต่ไม่มีรายงานว่าวัตถุดังกล่าวถูกยิงตกหรือได้รับความเสียหาย ในภายหลังกองทัพเรือสหรัฐได้ออกมาแถลงการว่า วัตถุที่เห็นนั้นเป็นเพียงบอลลูนตรวจอากาศเท่านั้น แต่ประชาชนหลายคนไม่เชื่อ และเชื่อว่าเป็นการปกปิดความจริงเกี่ยวกับการพบ UFO มีการถ่ายภาพเหตุการณ์ไว้ และภาพเหล่านั้นแสดงให้เห็นถึงแสงไฟประหลาด และการยิงต่อสู้อย่างหนักหน่วง เหตุการณ์การต่อสู้เหนือลอสแอนเจลิสยังคงเป็นปริศนา และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ UFO Sightings ที่มีการบันทึกไว้เป็นอย่างดี 5. เหตุการณ์เฟลมิงตัน The Flemington Incident ปี 1952 เหตุการณ์เฟลมิงตันเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม ปี 1952 ในเมืองเฟลมิงตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา หลายคนได้เห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ บินวนเวียนอยู่เหนือเมือง วัตถุดังกล่าวมีลักษณะเป็นทรงกลมสีเงิน เปล่งจ้า และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง พยานหลายคนรายงานว่า วัตถุดังกล่าวได้ทำการบินผาดโผนและเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ มีการถ่ายภาพและวิดีโอของวัตถุดังกล่าวไว้ แต่ภาพเหล่านั้นไม่ชัดเจนนัก รัฐบาลสหรัฐได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบสวนเหตุการณ์นี้ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าวัตถุที่เห็นนั้นคืออะไร เหตุการณ์เฟลมิงตันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ UFO Sightings ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างมาก
และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกจริง ๆ เรื่องราวทั้ง 5 เหตุการณ์นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ UFO Sightings ที่น่าขนลุกที่สุดในประวัติศาสตร์ ยังมีเหตุการณ์อื่น ๆ อีกมากมายที่เกิดขึ้นทั่วโลก และยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ การศึกษา UFO ไม่ใช่เรื่องของการเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เป็นการเปิดใจรับฟังความเป็นไปได้ และใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบหลักฐาน หากเราสามารถทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ เราอาจได้ค้นพบความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาล และตำแหน่งของเราในจักรวาล และในอนาคต การสำรวจอวกาศอาจนำพาเราไปพบกับสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตและจักรวาลไปตลอดกาล ถึงเวลานั้น เราคงต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับเพื่อนใหม่จากต่างดาว หรือการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากนอกโลก เรื่องราวของ UFO และการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความรู้และความเข้าใจเรา แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราสำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลอันกว้างใหญ่ต่อไป และบางที วันหนึ่ง เราอาจได้พบคำตอบที่รอคอย คำตอบที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้ ถึงกระนั้น การเข้าถึงข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับ UFO ยังคงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เนื่องจากส่วนใหญ่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นความลับ โดยรัฐบาลและองค์กรต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับการปกปิดความจริง ดังนั้น การศึกษา UFO จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และผู้ที่สนใจจากทั่วโลก ในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์หลักฐาน และแบ่งปันความรู้ เพื่อให้เราสามารถทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง และในขณะที่เรากำลังค้นหาคำตอบเกี่ยวกับ UFO เราก็ควรตระหนักถึงความสำคัญของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และไม่ด่วนสรุปโดยปราศจากหลักฐานที่น่าเชื่อถือ เรื่องราวของ UFO นั้นเต็มไปด้วยข้อมูลที่ผิดพลาด ข่าวลือ และการบิดเบือนความจริง ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในการประเมินข้อมูล และพิจารณาความเป็นไปได้ต่างๆ อย่างรอบคอบ การเดินทางสำรวจความลึกลับของ UFO อาจเป็นเส้นทางที่ยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ก็เป็นเส้นทางที่คุ้มค่า เพราะอาจนำพาเราไปสู่ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลและตำแหน่งของเราในจักรวาล ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราเกี่ยวกับชีวิตและโลกไปตลอดกาล